บทที่ 6
บทที่ 6
ตั้ง
ตั้ง
เอ๋ย
เอ๋ย
ตั้งไข่
ตั้งไข่
กอ
กอ
เอ๋ย
เอ๋ย
กอ
กอ
ไก่
ไก่
ขอ
ขอ
ไข่
ไข่
ใน
ใน
เล้า
เล้า
ไก่
ไก่
ไข่
ไข่
ของ
ของ
เรา
เรา
น่ารัก
น่ารัก
มาก
มาก
มี
มี
แม่ไก่
แม่ไก่
ออกไข่
ออกไข่
ฟอง
ฟอง
ใหญ่
ใหญ่
กลม
กลม
รี
รี
ขอ
ของ
ไข่
ไข่
ฟอง
ฟอง
นี้
นี้
เรา
เรา
จะ
จะ
ทำ
ทำ
อะไร
อะไร
เอา
เอา
มา
มา
ตั้ง
ตั้ง
เล่น
เล่น
หกคะเมน
หกคะเมน
กลิ้ง
กิ้ง
ไป
ไป
จะ
จะ
ทำ
ทำ
ไป
ไป
ใย
ใย
หัวร่อ
หัวรอบ
ขันขำ
ขำขำ
ตั้งใจ
ตั้งใจ
ขีดเขียน
ขีดเขียน
เล่าเรียน
เล่าเรียน
อ่าน
อ่าน
คำ
คำ
เด็ก
เด็ก
เอ่ย
เอ่ย
จด
จด
จำ
จำ
กอ
กอ
ขอ
ขอ
กอ
กอ
กา
กา
ตั้งไข่
ตั้งไข่
ล้ม
ล้ม
ต้ม
ต้ม
ไข่
ไข่
กิน
กิน
ตั้ง
ตั้ง
เอ๋ย
เอ๋ย
ตั้งไข่
ตั้งไข่
จะ
จะ
ตั้ง
ตั้ง
ใย
ใย
ไข่
ไข่
กลม
กลม
ก็
ก็
ล้ม
ล้ม
สิ้น
สิ้น
ถึง
ถึง
ว่า
ว่า
ไข่
ไข่
ล้ม
ล้ม
จะ
จะ
ต้ม
ต้ม
กิน
กิน
ถ้า
ถ้า
ตก
ตก
ดิน
ดิน
เสีย
เสีย
ก็
ก็
อด
อด
หมด
หมด
ฝีมือ
ฝีมือ
ตั้งใจ
ตั้งใจ
เรา
เรา
นี้
นี้
จะ
จะ
ดี
ดี
กว่า
กว่า
อุตส่าห์
อุตส่าห์
อ่าน
อ่าน
เขียน
เขียน
เรียน
เรียน
หนังสือ
หนังสือ
ทั้ง
ทั้ง
วิชา
วิชา
สารพัด
สารพัด
เพียร
เพียร
หัดปรือ
หักปรือ
อย่า
อย่า
ดึงดื้อ
ดึงดื้อ
ตั้งไข่
ตั้งไข่
ร่ำไร
ร่ำไร
เอ่ย
เอ่ย
กอ
กอ
ไก่
ไก่
ขอ
ขอ
ไข่
ไข่
ฟอง
ฟอง
ใหญ่
ใหญ่
นวล
นวล
ขาว
ขาว
กิน
กิน
ไข่
ไข่
กิน
กิน
ข้าว
ข้าว
กิน
กิน
ปู
ปู
กิน
กิน
ปลา
ปลา
กิน
กิน
ผัก
ผัก
ผลไม้
ผลไม้
โต
โต
ไว
ไว
ทัน
ทัน
ตา
ตา
เล่าเรียน
เล่าเรียน
วิชา
วิชา
วันหน้า
วันหน้า
จะ
จะ
สบาย
สบาย